อ้าวฟ้า ยังไม่กินข้าวอีกเหรอลูกเดี๋ยวล่ามารับแล้วนะ
ฟ้ายังคิดไม่ตกเลยอะว่าฟ้าจะไปกับม่าหรือเปล่า
ฟ้า
จะให้ฟ้าหายไปเฉยๆแบบนี้ได้ยังไงอะม่า งานที่ฟ้าทำมาหลายปีจะให้ฟ้าทิ้งไปเฉยๆได้ยังไง ฟ้าไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมฟ้าต้องหนี ฟ้ารู้นะว่าล่าห่วง แต่ฟ้าก็มีชีวิตของฟ้า และชีวิตของฟ้าก็ไม่ได้หมายความว่าใครจะมาสั่งให้ฟ้าไปสั่งให้ฟ้ามาหรือสั่งให้ฟ้าหายไปได้ ฟ้าเสียใจนะ ที่ฟ้าไม่รู้อะไรเลย ทั้งเรื่องที่ฮีรันทำให้ม่าล้ม แล้วก็เรื่องอื่น แต่ถ้าฟ้าจะหายไปจากแถวกุหลาบ ฟ้าก็อยากไปในแบบของฟ้าไม่ใช่หนีไปเหมือนหมาแบบนี้
ฟ้า
แล้วฟ้าอยากไปแบบไหนเหรอ ล่าขอโทษนะ ที่ล่าไม่เคยถามฟ้าเลยว่าฟ้าอยากทำยังไงกับเรื่องนี้อะ ล่าก็แค่ห่วง ห่วงเพราะล่าเป็นผู้ชายคนเดียวในบ้านล่าแค่อยากดูแลทุกคนในบ้านให้ดีที่สุดเว้ย
พี่ไม่ได้อ่อนแออะไรนักหรอกนะล่ะ แต่เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วเราช่วยกันก็ได้นี่ พ่อน่ะ ไม่ได้ให้แกดูแลพี่อยู่ฝ่ายเดียวนะ เขาก็บอกให้พี่ดูแลแกด้วย พ่อบอกว่า เรามีกันอยู่แค่สองคน เราต้องดูแลกัน จำวันที่เราโดนตีด้วยกันได้ปะ จำเค้กก้อนที่เราเป่าด้วยกันได้ปะ เราก็แบ่งกันมาทุกอย่างแล้วนะ ความสุขเราก็แบ่งความทุกข์เราก็แบ่ง เราสองคนไม่ได้มีใครเป็นภาระกันนะล่ะ แต่เราเป็นพี่น้องกันเว้ย
ขอโทษ ขอโทษสำหรับทุกเรื่องที่ผ่านมาเลย ทุกเรื่องที่ล่าทำให้ฟ้ารู้สึกไม่ดีอะ ล่าไม่ได้ตั้งใจทำให้รู้สึกอย่างนั้นนะเว้ย
พี่ก็ขอโทษเหมือนกัน ขอโทษที่พี่ดูเหมือนไม่เคย support อะไรล่าเลย
พอแล้วเว้ย ไม่ต้องพูดแล้ว ล่าโอเคแล้วเว้ย
ใต้ฟ้าใต้